ชื่อเบียร์สวนสุนันทาครับ
นะอย่าเพิ่งเมานะฮะสวัสดีนะครับ ชาวเชทุกคนนะฮะ ก่อนอื่นเลยผมจะบอกว่าตอนนี้เราไม่ได้นั่งรถสิบล้อมาโอเคเราอยู่ใต้รถสิบล้อทุกวัน วันนี้เรามาตามน้ำนะฮะ อยากบอกอย่างหนึ่งว่าเราต่อสู้อย่างหนึ่งคืออุดมการณ์เราต้องเป็นเดียวกัน อุดมการณ์เดียวกันต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมแต่มนุษย์ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่รู้จักคำว่าพอยังรู้จักคำว่าหาเงินอย่างเดียวยังไม่รู้จักคำว่าหาความสุขให้ชีวิตหาความพอเพียงให้กับชีวิต วันนี้เราจะมาทำให้ทุกคนพอเพียง เราจะกินให้ทุกคนพอเพียง จะกินเหล้าอย่างพอเพียง
ไอ้ไรพอเพียง
เรากินเหล้าอย่างพอเพียง แต่ผมเชื่อทุกคนไม่เพียงพอ นะต่อให้เราดีพอหรือพอดีถ้าเจอคนไม่พอสักทีกินความดีคงไม่พอ วันนี้ทุกคนมีอารมณ์หมด
ผมมีอารมณ์แน่นอน
มีอารมณ์ฮะมีอารมณ์ฮะทุกคนมีอารมณ์นั่นน่ะจะว่าอะไรเลยจิตรกรใช้อารมณ์ผสมสี นักดนตรีใช้อารมณ์ผสมเสียงนักพูดใช้อารมณ์ผสมสำเนียงนอนบนเตียงใช้อารมณ์ผสมพันธุ์ อยากให้ทุกคนแบบเป็นกันเองแล้วก็อุดมการณ์อะไรก็แล้วแต่ทุกคนไม่มีทางการเชก็ไม่เป็นทางการ เชก็ไม่ใช่ว่าผู้เป็นทางการอะไรเลย ผมไม่ใช่เชทุกคนก็ไม่ใช่เชเหมือนที่พี่พี่บอยได้พูดไปแล้วแต่ทุกคนเป็นบุคลิกของตัวเองทำทุกอย่างเพื่อตัวเองแต่อุดมการณ์เดียวกันทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกเดียวกันก็อยากให้ทุกคนเป็นอย่างนี้ตลอดไปครับขอบคุณมากครับแล้วเราจะเราจะเราจะไปมีสภาอีกครั้งก็ได้ นะเดี๋ยวพี่จะเล่นต่อนะฮะแค่นี้ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยมีเสื้อเชียร์หรือยัง?